สำหรับชาวราศีกันย์นะครับบุญรวยเดือนเมษา67นะครับทำอะไรดีนะครับแหมไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ยนะเราก็เลือกได้หลายทิศหลายทางนะครับจะเป็นมูลนิธิเด็กก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกมูลนิธิเด็กเพื่อเด็กพิการอะไรก็ว่าไปนะครับได้หมดนะครับ ถือได้ว่า ทำบุญทำกุศลกับเด็กเนี่ยก็ถือได้ว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะ แหมแต่ถวายทองเป็นแท่งเลยเนี่ยนะก็บอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยนะถ้าไปวัดนะครับนะไปทำบุญนะก็อย่าลืมในเรื่องของนะดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับนะเอาทองไปแปะองค์พระนะครับแล้วก็อธิษฐานจิตอะไรก็ว่าไปนะครับขอให้เรานี่แหม ร่ำรวยนะขอให้เราเนี่ยพบเจอแต่สิ่งดีๆอะไรก็ว่าไปก็ขอไปนะครับนะสุดท้ายท้ายสุดเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะ แนะนำให้ เหมือนเป็นพวกมูลนิธิที่ช่วยเหลือคนน่ะ อะไรก็ได้แล้วแต่เนาะเพราะว่ามันเหมือนแบบหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะให้คำปรึกษาคนนะ สำหรับคนตกทุกข์ได้ยากมาให้คำปรึกษาไปทางนั้นสิไปทางนี้สินะครับมันก็สร้างกุศลได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับประมาณนี้ละกันสั้นๆง่ายๆ